ยังไม่ได้โกนหนวด ไม่เป็นไรถ่ายไกลๆก็ไม่เห็นเนาะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับกีอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับโปรเจกต์แรกสุดที่กีได้หลังจากที่เริ่มตั้งบริษัทมา ก็มาดูกันว่า กีได้ดีลนี้เท่าไหร่ แล้วก็คุ้มค่าแรงไหมนะทำอะไรบ้าง ลูกค้าเป็นแบบไหน แล้วก็ มันเป็นยังไงบ้าง ได้โปรเจกต์มายังไง คือตั้งแต่ช่วงก่อนกีเรียนจบเมื่อปีที่แล้ว 2022 กีก็เริ่มโพสต์งานของตัวเองลง IG อ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนที่กีจะเรียนจบสาขาเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์อ่ะ กีก็เริ่มโพสต์งานของตัวเองลง IG ไม่ว่าจะเป็นแบบการบ้านที่เราทำเนาะ โปรเจกต์เว็บไซต์ต่างๆที่เราเคยทำมา แล้วก็ความสนใจแนวทางในการทำเว็บไซต์ที่เราชอบที่เราใช้ กีก็โพสต์ลง IG ไป แล้วก็ จู่ๆก็มีวันหนึ่ง web designer คนหนึ่งชื่อมิเชล เขาก็มี Marketing Agency ของตัวเองอยู่ที่ซีแอตเทิลนี่แหละ เป็นบริษัทเล็กๆ เขาก็ทัก DM ทักกี้มา ถามว่าเนี่ย you ทำเว็บไซต์หรออะไรเงี้ย แล้วเราก็นัดคุยกัน เป็นคล้ายๆ discovery call แบบ คุยเพื่อสำรวจความสนใจว่าเนี่ยเราทำเว็บไซต์แนวนี้นะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ความถนัดเราเป็นอย่างนี้ ประสบการณ์เราเป็นอย่างนี้ ทักษะเราเป็นอย่างนี้นะ อะไรเงี้ย แล้วก็ keep in touch กันมาตลอดหลังจากนั้น แล้ว พอกี้เรียนจบปุ๊บ เรียนจบประมาณเดือนมิถุนา แล้วก็ช่วงปลายปีประมาณพฤศจิกา กี้ก็ตั้งธุรกิจจดทะเบียนบริษัทของตัวเอง ก็เป็นบริษัทเจ้าของคนเดียวนี่แหละ มีกี่คนเดียว <laughs> แล้วมันก็เป็นช่วงพอดีที่ว่ามิเชลเพิ่งจะได้ดีลกับลูกค้าคนหนึ่งไป คือลูกค้าคนเนี้ยเขาเป็น เหมือนเป็น director ของ องค์กร non-profit organization ที่ชื่อว่า Zero Waste San Diego ซึ่งเป็นองค์กรคล้ายๆกับว่า เขาให้ความรู้เกี่ยวกับ Zero Waste แล้วก็ Sustainability ซึ่งเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบ low waste แบบยั่งยืนอะไรเงี้ยให้กับคนทั่วๆไป ซึ่งอยู่ที่ San Diego แคลิฟอร์เนีย โอเค พอดีว่า ลูกค้าคนเนี้ยเขามีเว็บไซต์ที่มีเว็บไซต์ original ของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ WordPress ทีนี้ มิเชลก็เลยต้องการคนทำ WordPress แล้วก็เขาก็นึกถึงกิแล้วก็ DM กิมา ถามว่าเนี่ย you สนใจไหม เขาได้ดีลมาประมาณนี้นะ มีงบคือ 1,500 เหรียญ กิก็ฟังตอนแรกก็โอ้ 1,500 แล้ว กิก็ยังไม่แน่ใจไง ยังใหม่อยู่ กิก็ยังไม่แน่ใจว่าไอ้1,500เนี่ย เป็นงบของทั้งทีมแล้วต้องเอามาหารกัน หรือว่ายังไง มิเชลก็เลยบอกว่าโอ้ no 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 1,500อ่ะของ you คนเดียว เพราะว่าคนอื่นเขาได้ cut ของเขาไปหมดแล้ว พอกี้ฟังกี้ก็แบบฮะ 1,500ของกิ๊คนเดียววะ โคตรเยอะเลยนะเว้ย แบบคือกิ๊ก็เอามาคูณเป็นเงินไทยเนาะเพราะว่าตัวเลขมันเยอะดี ครึ่งแสน <laughs> ครึ่งแสนเว้ย ยิ่งช่วงนั้นแบบดอลลาร์มันแข็งด้วย เออ โอเค กิ๊ก็แบบ เออ เอาดิ เอาดิ เอาแน่นอน เอาแน่นอน ไม่พลาด ไม่พลาด พอหลังจากนั้นปุ๊บ เออ ก็เริ่มทำงานกัน คืองานหลักของกิ๊กก็คือการสร้างเว็บไซต์ให้เขา มีเว็บเพจทั้งหมด 6 หน้า เออ แล้วก็สร้างไป โดยใช้เว็บดีไซน์ mockup จากที่มิเชลออกแบบมาให้ มันก็เออหน้าตาเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวกิ๊แปะให้ดู ก็มีทั้งหมด 6 หน้า แล้วนอกจากการสร้างเว็บไซต์ก็คือกิ๊ก็ดูแลเรื่องเทคนิคต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ อัปเดตให้มันแบบให้มันเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน troubleshooting ปัญหาด้านเทคนิคต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างที่กิ๊ทำงาน แล้วก็ทำเว็บ documentation ซึ่งมันก็คล้ายๆแบบเว็บ tutorials ให้กับลูกค้าด้วย โอเค แล้วระหว่างที่กิ๊ทำงานกิ๊ก็ track ชั่วโมงไปด้วยว่าวันไหนทำอะไรบ้าง แล้วก็ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์เนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100%แต่ว่าใกล้มากๆแล้ว เพราะว่าเหลือแค่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ คือทำมาตั้งแต่พฤศจิกายน ก็ 11 12 1ตอนนี้ก็ 3 เดือนเต็มๆแล้วนะ เกือบย่างๆจะเข้าเดือนที่ 4 แล้วนะ แล้วกิ๊ก็เออลองเอามาแบบรวมจำนวนชั่วโมงทั้งหมดดู ปรากฏว่ามันคือ 108 ชั่วโมง 108 ชั่วโมงนะ ทีนี้กิ๊ก็เลยลองเอามาคำนวณ ลองเอามาหารกับเงินที่ได้ 1,500 หาร 108 ตกตัวเลขที่ได้มาก็คือ 13 ชั่วโมงกว่าๆ ซึ่งเอ้ยไม่ใช่ 13 ชั่วโมง 13 เหรียญต่อชั่วโมงนะ ซึ่งอันเนี้ยมันคือต่ำกว่า minimum wage ของที่นี่อีกนะ เออ พอกี้รู้แล้วกี้ก็แบบ <sighs> มันไม่คุ้มค่าแรงอะ่ะ มันไม่คุ้มค่าเงินอะ่ะ เออ แต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งอะเออ ถ้าตัด equation ออกไปอะมันถือว่ากี้ได้ประสบการณ์เยอะมากๆ คือมันคุ้มค่าประสบการณ์มากๆ แถมกี้ก็ได้บทเรียนต่างๆ แล้วก็ได้ฝึก skill ที่กี้ยังไม่เคยได้ทำมาก่อนอะไรเงี้ย อย่างเช่น มันทำให้กี้รู้ว่าแบบเออขั้นตอนไหนควรทำอะไรก่อน แล้วก็ขั้นตอนนี้ควรใช้วิธีนี้ดีกว่าวิธีนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็แต่ละขั้นตอนมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ซึ่งความรู้เหล่านี้กี้เอามา apply กับงานต่อๆไปได้ มันทำให้กี้แบบคำนวณค่าแรงของตัวเองได้แม่นยำขึ้น แล้วก็แฟร์กับตัวเองมากขึ้นนะสำหรับงานต่อๆไป คือมันทำให้มองภาพออกมากขึ้นว่าโปรเจกต์รูปร่างแบบเนี้ย หน้าตาลักษณะแบบเนี้ยมันมีความยากง่ายระดับไหนนะควรจะคิดใน rate นี้หรือว่า rate นี้ใน range นี้หรือว่า range นั้นดีกว่า ถ้ามันไม่ผ่านโปรเจกต์แบบเนี้ยมา เราก็จะมองไม่ออกว่าโปรเจกต์ระดับโปรเจกต์หน้าตาแบบเนี้ยมันยากหรือมันง่ายนะมันจะลำบากในการคาดเดา นะ นั่นแหละ แล้วนอกจากเรื่องบทเรียนทักษะ แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ ที่กิ๊ได้จากโปรเจกต์นี้กิ๊ก็ยังได้ลูกค้าแล้วก็ partner ที่ดีมากๆด้วย คือ partner มิเชลเนี่ย คือเขาดีกับกิ๊มากๆ เขา ให้ความช่วยเหลือตลอด แล้วก็ยืดหยุ่นมากๆ ไม่ใช่แบบว่าเขาจ่ายเงินให้กิ๊แล้วก็ปล่อยให้กิ๊ไปแบบไปตายเอาดาบหน้าแบบแก้ปัญหาเอาเองอะไรเงี้ยโยน งานให้เราเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยเขาแบบ อยู่คอยช่วยเหลือแล้วก็check in กับเราตลอดทุก week นะซึ่งแบบกิ๊ก็รู้สึกโชคดีมากๆที่แบบได้ partner ที่ดีขนาดนี้ มันทำให้เราแบบ set standard สำหรับตัวเราเองว่า เนี่ยถ้าเราได้ partner แบบเนี้ยคือ partner ที่ดี ถ้าเราได้ partner ที่แบบไม่มี standard ตรงเนี้ยเรา ก็จะ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าแบบจะทำต่อหรือว่าจะปัดตกไปนึกออกไหม นั่นแหละ แล้วก็ นอกจาก การได้ partner ที่ดีก็คือ การที่แบบว่ากิ๊สามารถ พอเราสามารถแบบส่งงานได้ตามที่เขาคาดหวัง แล้วก็คุณภาพของผลงานมันเป็นไปตามที่เขาคาดหวังอะ่ะเขาก็จะ เชื่อมั่นในตัวเรา แล้วก็ เห็นศักยภาพของเรา แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะ refer เราให้กับ connection ของเขา ซึ่ง มันก็ทำให้แบบ การหางานการได้งานชิ้นต่อๆไปอ่ะมันง่ายขึ้นมาอีกนิดนึง เอาละก็สรุปง่ายๆก็คือ ถามว่าคุ้มค่าแรงคุ้มค่าเงินไหม ถ้าเทียบกับค่าแรงที่ได้ ถ้าเทียบกับเงินที่ได้ บอกเลยว่าไม่คุ้มนะ แต่ว่าคุ้มค่าประสบการณ์มากๆ แล้วก็เราก็ไม่เสียใจที่เราตอบรับ ที่เราได้โปรเจกต์นี้มานะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ โปรเจกต์แรกสุดที่กิ๊ได้หลังจากที่กิ๊ตั้งธุรกิจของตัวเองมา ถ้าใครมีคำถามอะไรมีความคิดเห็นยังไง แล้วก็ชอบคอนเทนต์แนวนี้ไหม ก็ฝาก comment ทิ้ง comment ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกิ๊ตามมาอ่าน แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ จะได้มีอีกหลาย ๆ คนที่ได้ประโยชน์จากคอนเทนต์ตรงนี้ด้วยเนาะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันคราวหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ละค่ะ บ๊ายบายค่ะ